สวัสดีค่ะ พบกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานค่ะพี่น้อง
เปิดแฟลชนะครับ
มื้อนี้มา
จับเขียดครับ
จับเขียดค่ะ กับบ่าวเม้งเนาะค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ หายหน้าหายตาไปเป็นเดือนครับ มาครับ จับเขียดกันครับมื้อนี้
จับเขียดจ้า
พ้อตัวหนึ่ง
พ้อตัวหนึ่งนะ
ห้วยครับ เลาะห้วยจับยากครับ ทันบ่ล่ะนี่
ทัน
โอ้ย ดำปี๋เลย นี่ครับ
ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ
ตัวใหญ่ครับ
ไปลุ้นต่อเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
หลายครับ เลาะห้วยครับ แต่จับยากครับ ในคันนาบ่มีครับผม
ในคันนาบ่มีเนาะค่ะ เพิ่นลงมากินน้ำเนี่ย
โดดน้ำ
พุ่นโดดเต็มอยู่จ้ะพี่น้องจ้า
จะได้กี่ตัว
ไปจ้า ลุ้นนำกันจ้า
ลงน้ำอีกแล้ว
พุ่นกำลังโดดอยู่พุ่น
โดดหลายเลย ยิ่งยังยิ่งยังจับบ่ได้ครับ นี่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  เอา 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 ไปพุ่นละ ไปพุ่นละ อ้าว นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ เขียดเลาะห้วยครับ
ไป หากันต่อจ้า
นี่โดด
มาอีกแล้วจ้า บ่าวเม้งมาอีกแล้วจ้า
เกือบตกห้วย
เกือบตกห้วยเลย
นี่ครับ หากินเลาะห้วย
ตัวใหญ่ๆ จ้า
ยังบ่ทันออกครับ ฝนบ่ตกครับ
บ่ปานใดเนาะจ้า หากินเลาะห้วยไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง โอ้ โอ้ ระวัง ระวัง ขึ้นไปทางไหน
อ้าว ได้
บ่าวเม้งได้อีกแล้วจ้า ไปลุ้นต่ออีกจ้าพี่น้องจ้า ฟังเสียงเด้อจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ย
อู้ หลายครับ
หลายแฮง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แตกสวดๆ อยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาตัวเฮ้ย เอาตัวเฮ้ย
มือปัญญาจับ อู้ หลาย
โอ้ย บ่ได้ อ๊ะ อ๊ะ ปุ๊บ จับบ่ได้ โอ้ย หนูแดงก็เอาบ่ได้ ป้า เฮ้ย บ่าวเม้งได้อีกแล้วจ้า โอ้ย แมงหลาย
เต็มเลย บ่ฮู้แบบสิเอาตัวใดครับ
โอ้ย นี่ครับ เขียดตัวใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง
ยุ่มยำยุ่มยำ
จ้า
หลายโพดครับ บ่มีปัญญาเอาเลยครับเนาะ
หากันต่อจ้า หลายๆ เลยค่ะ เอาบ่ได้ บ่มีโต๊ะเอา หืม ไป ต่อจ้า โอ้ยจ้า ฮึบ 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 ไหบัดนี้ ไห
เอาไปไหนบัดนี้
พุ่น พุ่น
ลงน้ำจ่อย หลายโพด หมู่เจ้าตัวไหนกูบ่ถือ ลงน้ำนี่ล่ะ ลงน้ำนี่ล่ะ
มันละ มันละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ย่างในพังห้วยนะจ้ะ สั่นสั่น ย่างยากแฮงจ้ะ
เขียดอยู่ในพังห้วยครับ
เขียดน่ะหลายโพดละจ้ะ
อยู่รอบพังห้วยครับ ทั้งนั้นน้ำบ่มีเลย ลงมากินน้ำเนาะ
ลงมากินน้ำ
ครับ ตัวใหญ่ครับ ลงมากินน้ำ เขียดอยู่รอบห้วยครับ
เอาใส่ถุง
ไปครับ มาให้พายบ่ เอาตัวนี้มา เดี๋ยวพายอยู่
บ่าวเหม่งมาอีกแล้ว โอ้ย เหลื่อมตาหมอแบบ
ตัวใหญ่ๆ ครับ
นี่จ้า อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแน่จ้า
ไปครับ
หมานเบาๆ เออ
พอได้อยู่ครับพี่น้อง
พอได้ป่นอยู่จ้า
พอได้ป่นอยู่ครับ อีลูกคุกคุยครับ เกือบตกห้วย
ในฝั่งห้วยเนาะ
อยู่ในฝั่งห้วยนะครับเนาะ
โอ้ มื่น มื่น <laughs> มือกล้องก็มื่น
ไปครับลุยกันต่อเลยครับ
ไปจ้า
ลุยฝั่งห้วยอีกครับ หลายอยู่ครับ นั่นๆๆๆ โอ้ย บ่ทัน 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 หาย
หายจ่อย
โอ้ คุ้มครับ ว้าย มาตามมา ตามมา นี่ๆๆ หลาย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  ตัวใหญ่
ๆ บ่เห็นหมอแบต
เปิดแฟลชหนะครับ มองไม่เห็นนะครับ
ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ หนูแดงจับได้ตัวใหญ่ป่ะจ้า ตัวงามแฮงเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปลุ้นนำกันค่ะ ว่าหนูแดงจับ บ่าวเหม่งจะหมานขนาดใดเนาะจ้า สิได้พอป่นพอหมกบ่ ไปจ้า ไปลุ้นนำกันจ้า หนูแดงได้เต็มกำมือเลยจ้าพี่น้อง เขียดเด้อจ้านี่ เอ้ย หลุดมือ หนูแดงได้ละ เต็มกำมือเลยจ้ะ เดี๋ยวไปให้บ่าวเหม่งจ้ะ มื่น โอ้ย บ่าวเหม่งทางใต้
โอ้
เออ
หล่อฟรี หล่อฟรี
หล่อฟรี บื้อ
โอ้
อัปเดต อัปเดต เอ้ย พี่นะ พี่นะเขียด
พอป่นอยู่ครับ
พอป่น อันนี้
จับยากครับ เขียดหลายโพด จับยากครับ
โอ้
ได้บ่ ได้บ่
นี่ เอ้า
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่ตัว
สี่ตัวจ้า ไปจ้า มันมานำกันจ้าพี่น้อง
เมื่อยครับ ขี้มูกแตก ก็ออกในกันหน้าเนาะ
บ่าวเหม่งสิลงลุยอีกต่อจ้า หาปองลงแล้วจ้าพี่น้อง ไป ลุยกันต่อจ้า มันมานำกันจ้า โอ้ย ทางลงกะสั้นสั้นจ้าพี่น้องจ้า ตาเขียดนี่บ่ต้องถามถึงหลายคักอีหลี ต้องเห็นแนวอันขอบเนาะ แนวขอบมาขอบจ้ะ ต้องเห็นแนวขอบ ฮะ บ่ ป๊าด ไป หาต่อจ้ะ ลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง ไป บ่าวเหม่งย่างอยู่ทางใต้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไล่เขียดอยู่ทางใต้จ้ะ หนูแดงอยู่ทางเทิงเนาะค่ะ ไปจ้า ไปลุ้นนำกันจ้ะ ว่าบ่าวเหม่งกับหนูแดงสิได้ส่ำใดเนาะจ้ะ โอ้ย บ่าวเหม่งอยู่ทางใต้ค่ะ ริมฝั่งห้วย ฮะ บ่ มันต้องอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไป ลุยต่อจ้า บ่าวเหม่งกำลังหามาเนาะจ้ะ มาเรื่อยๆ ใช้เขียด อู้ ผุ่นเต้นยิงยังยิงยังอยู่พุ้น ผุ่นพี่น้อง ฟังมาผุ่นจ้ะ ถ้าผีว่ามีทางลง ขึ้น โอ้ย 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 ไปทางหน้าต่อจ้ะพี่น้อง หึ ขามเด้ ขามนี้วะเฮ้ย ไปจ้า ขามไปฝั่งทางพี้เนาะ
โคตรได้เนี่ย
ตัวเนี้ย ตัวขามไปก่อน ตัวมีวิชาตัวเบาบ่
ฝึกมาอยู่นะ
ฝึกมาก็ลองขามไปเบิ่ง วิ่ง ฮึ ฮึ ฮึด ฮึด ฮึด
เปียก
เปียก วิชาตัวเบา เออ ไป เดี๋ยวสิขามไปต่อ
เดี๋ยวใหม่ครับ
โอ้โห เดี๋ยว ทันบ่เนาะ
มุดใหม่ มุดใหม่ จับบ่ได้ มุดใหม่จับได้ มุดใหม่ บ่มีปัญญา
เปีย ตัวใหญ่ๆ จ้า เพิ่นหลีอยู่ในนี่ <laughs> ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า ไป ต่อจ้า อุ๊ย โอ้ย หนูแดงสิจับจังได๋คือจังมันเต้นคักเต้นแน่หลายแฮงค่ะ เอ้า เนี่ยๆ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า เอ้า
ใต้สะพาน
อยู่ใต้สะพานแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ ไป หาก่อน
มาครับ อีลีด อีลีดก็ได้ เอ้า เบิ่งอีลีดก่อน เอ้ากะซั่น อีลีดของป้าเนาะ ป้าจิ๋ว ตัวนี้เขียด
ของเรา ฝีมือเรา
ของหนูแดงกับบ่าวเม่งเนาะครับ หัวซักหัวขวมครับ ลงห้วย มื้อนี้
ถึงน้ำพอ
ได้พอป่นอยู่ครับ ของยายเวียงเป็นจังไดครับ
ยายเวียงไปพระโจ
ยายเวียงมานอน
ยายเวียงเราบ่ไหวอะ
แฮง
จะได้ตัวใหญ่
ยายเวียงนอนครับ ย่างบ่ได้ครับ นี่ห้วยครับ
จะจือบ่นี่ อีแดงจับเขียดได้จ่อย
หนูแดง หนูแดงได้ครับ มาเบิ่งเขียดครับ เขียดหนูแดงครับ ตัวใหญ่ๆ ครับผม
โซ่น้ำเหมือนนะ
น่ะ อีหลีดของป้าจิ๋วเนาะครับ มืออาชีพ
มืออาชีพ
<laughs> เอา พอได้ป่นได้หมกอยู่ครับผม มื้อนี้
เขาได้หลายแฮงเลยเขียด เขาถือว่าเก่งแฮงอยู่ได้ ว่าแค่ได้แซ่บนี้เลย
เก่งจังได๋ แล่นหัวซักอยู่ เกือบแต่บ่ลงมุดห้วย
มันหลายอีหลี แต่มันเอาบ่ได้ แม่ มันต้องเห็นแนวตบเนาะ มันต้องเห็นแนวขอบมา มัน
เขียด เขียดในฝั่งห้วยนั่น สิจับ
ฮะ
บ้านน้องหมา สิจับก็จับบ่ได้ เห็นสี่ห้าโต จักสิเอาโตใด กูบ่ได้พอโตที่นี่ แม่น มันเปิด เอามาลุ้นดีครับ
เขาได้เขียด
กำลังมาเรื่อยๆครับ พาพ่อพาแม่มาหาจับครับ พาพี่พาน้องมาหาจับอีหลีดจับเขียดครับผม มื้อนี้
เขาบอกก็อยากเขียดที่เจ้าแม่หากลับไป
มาลุ้นดู มาลุ้นดู โอ้ อีหลีครับ ได้พอหมกอยู่ครับ ของพ่อครับ ตัวนี้ ได้หลายอยู่ครับ ได้พอหมกอยู่ครับ
จะไปเมืองมึงจะไปทางไหนต่อ
ไหนของจ่าเด่น ไหนจ่าเด่นมาเบิ่งเบิ่ง เปิดได้บ่นี่ ให้เบิ่งซ้ำนี่นะ โอ้ย จอบเบิ่งเอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ได้พอกินพออยากจ้า นี่อีหลีด นี่เขียดจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ไปลองชมคลิปให้หนูแดงในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ คลิปแรกของเดือนนี้ครับ ห่างกันไปประมาณเดือนหนึ่งครับ
ห่างกันไปโดนแฮง
ห่างกันไปโดน ไปครับ กลับบ้านกันครับ
กลับบ้าน